บางคนเนี่ยมามารู้หลังจากที่แต่งงานแล้วว่าเออฉันจะต้องจ่ายหนี้ตรงนี้ด้วยนะฉันจะต้องดูแลคนนี้ด้วยนะความกดดันจะเกิดขึ้นทันทีนะครับถ้าเราไม่รู้ข้อมูลมาก่อนถ้าวันนี้มีลูกแล้วรายจ่ายตัวหนึ่งที่ต้องมาอยู่ใน cash flow ก็คือการศึกษาลูกแต่ถ้าวันนี้ไม่มีก็จัดวางแผนเกษียณไปเลยเราอย่าลืมนะครับไปทุ่มให้ลูกจนหมดตัวเราไม่แบ่งให้ตัวเราเลยนี่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆครับใครที่มีครอบครัวต้องจัดการเงินแบ่งออกมาเลยลูกก็ส่วนลูกนะก็จ่ายไปตัวเราก็ต้องแบ่งเงินเป็นพอร์ตการเกษียณของเราถ้าเราแบ่งอย่างเงี้ยยังไงก็ success ครับ
เรื่องเงินถือว่าเป็นปัญหาใหญ่อันดับต้นๆเลยนะคะที่ทำให้ชีวิตหลายครอบครัวไม่มีความสุขหรือแม้แต่ครอบครัวต้องพังเพราะว่าทะเลาะกันเรื่องเงินค่ะลงทุนนิยมเกษียณสุข The Series วันนี้นะคะเลยอยากชวนแฟนๆมาคุยเรื่องเงินของคนที่มีครอบครัวกันนะคะรวมถึงคนที่อาจจะกำลังคิดว่าจะสร้างครอบครัวคำถามคือเราจะวางแผนการเงินอย่างไรให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายเกษียณสุขได้เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องแบกไว้มากมายนะคะค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่าบ้านค่ารถรวมถึงค่าใช้จ่ายเพื่ออนาคตของลูกๆทั้งหมดนี้นะคะจะจัดการอย่างไรดีแล้วก็จะคุยเรื่องเงินในครอบครัวยังไงไม่ให้เป็นปัญหาเพราะว่าเรื่องเงินก็ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะรวมถึงเป้าหมายสำคัญทุกคนก็อยากจะมีความมั่งคั่งระยะยาวกันทั้งนั้นวันนี้นะคะเราจะพาไปพูดคุยกับคุณสุรกิจพิทักษ์ภากรนะคะนักวางแผนการเงินซึ่งเป็นคุณพ่อลูกสองด้วยค่ะเริ่มกันที่จะคุยเรื่องเงินในครอบครัวยังไงไม่ให้เป็นปัญหานะคะรวมถึงเงินส่วนไหนควรจะแยกกระเป๋าต่างคนต่างใช้เงินส่วนไหนควรจะรวมกระเป๋าใช้ด้วยกันไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
โดยส่วนตัวนะครับคนที่รักกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วครอบครัวเนี่ยกระเป๋าสตางค์เนี่ยบางคนก็จะเอามารวมกันบางคนก็จะแยกกันนะครับเพราะฉะนั้นจะแยกกันหรือรวมกันนะครับส่วนสำคัญคือเราจะต้องรู้ข้อมูลซึ่งกันและกันอันนี้ต้องแฟร์แฟร์เนาะเพราะว่าเราจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันไม่ใช่แค่ห้าปีสิบปีต้องใช้ชีวิตตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยตัวเองก่อนจะแต่งงานแล้วนะครับก็ควรจะต้องรู้ภาระของแต่ละฝ่ายนะครับเช่นผมเองมีภาระต้องจ่ายอะไรนะครับก่อนจะแต่งงานนะครับทางฝั่งคู่สมรสหรือภรรยาเนี่ยมีภาระต้องจ่ายอะไรที่จะต้องมีจ่ายเนี่ยเราต้องรู้กันก่อนเนาะบางคนเนี่ยมามารู้หลังจากที่แต่งงานแล้วว่าเออฉันจะต้องจ่ายหนี้ตรงนี้ด้วยนะฉันจะต้องดูแลคนนี้ด้วยนะมารู้ตอนหลังเนี่ยมันกลายเป็นว่าความกดดันจะเกิดขึ้นทันทีนะครับถ้าเราไม่รู้ข้อมูลมาก่อนเพราะฉะนั้นต้องแฟร์ๆนะครับว่าเออฉันเนี่ยฉันจะมีภาระตรงนี้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งงานกันเราจะมีรายรับรายจ่ายอย่างไรก็คือเอารายรับรายจ่ายมารวมกันนะครับพอรายรับหักรายจ่ายปุ๊บจะมีเงินเหลือนะครับเท่าไหร่ปุ๊บเราพอไหมที่จะวางแผนมีลูกต่อไหมไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่มีวางแผนนี้ปุ๊บเรามีลูกเลยก็กลายเป็นรายจ่ายที่ต้องประเดประดังเข้ามาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราคุยกันก่อนว่าเออเรามีภาระอะไรก่อนแล้วค่อยมาตกลงในอนาคตว่าจะมีลูกปีไหนจะอะไรก็ตามอย่างเงี้ยสบายใจกว่างั้นสำคัญมากๆครับคือจะต้องคุยกันก่อนเรื่องภาระก่อนจะจัดการหรือมาเป็นครอบครัวกันนะครับ นะฮะอันนี้คือแนะนำเลยนะครับต้องแฟร์ๆนะครับส่วนตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ คนที่อาจจะไม่ได้วางแผนมาก่อนเนี่ยแน่นอนพอเรารู้แล้วเนี่ยสำคัญนะครับเราจะต้อง ต้องยอมรับซึ่งกันและกันว่าโอเคบางเรื่องฉันอาจจะพลาดไปนะฉันไม่ได้บอกเธอก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเราต้องให้อภัยซึ่งกันและกันก่อนเนาะอันนี้คือเราอย่าอย่ามองว่าเฮ้ย มันมันมาทำให้เราสองคนมันไปต่อกันไม่ได้ได้แค่เรื่องแบบนี้ผมว่าส่วนตัวมันมองว่ารุนแรงเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับซึ่งกันและกันเนาะว่าเออบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้วางแผนมาก่อนนะมันหรือบางทีเนี่ยที่เราเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดเช่น ทางครอบครัวอีกฝั่งนึงมีภาระเพิ่มหรือไปสร้างปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้มีปัญหาทางการเงินเนี่ยตรงนี้ต้องยอมรับและให้อภัยกันก่อนอันนี้หนึ่งแล้วหาทางแก้ปัญหา คือทุกทุกอย่างเนี่ยถ้าเราจะต้องเดินหน้าไปด้วยกันแล้วเนี่ยสำคัญมากๆครับคือใจมันต้องต้องช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วค่อยมาหาวิธีว่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยนะฉันจะต้องหารายได้ทางไหนเพิ่มดีนะครับลดรายจ่ายตัวไหนดีค่อยมาแก้ปัญหากันอย่างเงี้ยครอบครัวก็จะเดินต่อไปได้ครับ เงินส่วนไหนแยกส่วนไหนรวมอันเนี้ยมีโมเดลเยอะมากนะครับส่วนตัวคนรู้จักของเราที่แต่งงานแล้วก็งั้นฉันแยกกระเป๋าเธอของใครของมันเหมือนเดิมก็มีผู้ชายผู้หญิงยุคใหม่ทำงานกันหมดก็มีกระเป๋าตังค์ใครกระเป๋าตังค์ส่วนตัวเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะเอามารวมกันบางคนไม่แฟร์เพราะว่าเอ๊ะ รายได้ฉันเยอะกว่ารายได้ฉันน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันไปเลยว่าอ่ะถ้าจะแยกกระเป๋าเวลาจะมาเช่นมีอะไรที่มันต้องรวมกันนะครับเช่นจะต้องไปเที่ยวจะต้องมีค่าเทอมลูกนะครับเราจะต้องแบ่งสรรให้เหมาะสมตกลงกันดีๆครับนะฮะเช่นบางเรื่องเธอเงินเดือนเยอะเธอรับผิดชอบเรื่องนี้ไปนะอ่าฉันเงินเดือนน้อยกว่าเธอนะรับผิดชอบเรื่องนี้ไปมันก็จะคุยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดูโมเดลที่เหมาะสมว่าอะไรเป็นเหมาะกับเราซึ่งหลายๆบ้านก็อาจจะเวทกันตามรายได้เออสมทบเป็นกองกลางกองนึงอ่ะอันนี้นะเป็นกองกลางของบ้านเราของครอบครัวเราก็ได้ครับก็น่ารักดีเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ที่ตกลงกันไม่มีถูกผิดนะครับเพราะฉะนั้นมันคงไม่มีโมเดลไหนที่ดีที่สุดแต่ต้องดูว่าโมเดลไหนที่เหมาะสำหรับครอบครัวเราครับ
ไม่อยากทะเลาะกันเรื่องเงินสิ่งที่คุณกิตแนะนำก็คือก่อนแต่งงานค่ะเราต้องรู้ภาระของแต่ละฝ่ายก่อนเลยนะคะจะได้สามารถจัดการรายรับรายจ่ายของครอบครัวได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่สำหรับคู่ไหนนะคะที่อาจจะไม่รู้มารู้อีกทีเนี่ยก็คือหลังแต่งงานไปแล้วสิ่งสำคัญก็คือต้องยอมรับแล้วก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะเพื่อจะได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ครอบครัวก็จะได้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะส่วนเรื่องจัดการกระเป๋าเงินในครอบครัวนะคะจะแบ่งกระเป๋ากันยังไงเงินส่วนไหนที่จะเป็นกองกลางหรือว่าควรจะแยกออกแบ่งกันใช้คุณกิตบอกว่าเรื่องนี้มีหลายโมเดลมากเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีโมเดลไหนที่ถูกหรือว่าผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะต้องเลือกให้เหมาะกับครอบครัวของแต่ละคนซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการตกลงของคนในครอบครัวได้เลยค่ะแล้วคนที่มีครอบครัวอยากจะเริ่มวางแผนเกษียณจะเริ่มจากตรงไหนนะคะเดี๋ยวไปฟังคุณกิตแนะนำกันดีกว่าค่ะ
โดยส่วนตัวนะครับคนที่มีครอบครัวนะครับอย่างผมเองก็มีครอบครัวเนาะงั้นการที่เราจะโฟกัสเรื่องเกษียณไปด้วยเนี่ยสำคัญมากๆคือส่วนตัวก็ต้องทำให้เรามองเกษียณพร้อมกับภรรยาเนาะคืออย่างตัวผมเนี่ยก็จะมีภรรยาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงให้เราเกษียณแบบมีความสุขพร้อมกันอันนี้คือประเด็นที่เราจะต้องมองนะครับการจะวางแผนเกษียณเพื่อควบคู่กับการวางแผนครอบครัวที่ดีนะครับอันที่หนึ่งนะครับคงต้องมองหลักวางแผนการเงินทั้งหมดก่อนเลยว่าการแผนการเงินภาพรวมเนี่ยโดยยึดหลัก financial planning pyramid เนาะนะครับเราจะต้องมีการบริหารรายรับรายจ่ายอันดับหนึ่งเลยคือรายรับรายจ่ายครอบครัวก็คือทำบัญชีรายรับรายจ่ายก่อนนะครับพอทำบัญชีรายรับรายจ่ายปุ๊บเรารู้แล้วเงินเหลือเท่าไหร่อ่ะ step ถัดไปความเสี่ยงหรือเขาเรียกว่า risk management นะครับก็คือการความเสี่ยงเนี่ยเรามีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างนะครับชีวิตเราสุขภาพนะเราจัดการความเสี่ยงหรือยังทรัพย์สินเรารถนะฮะบ้านเราทำโอนความเสี่ยงไปให้บริษัทประกันดูแลหรือยังเขาเรียกว่าพวกนี้คือรูรั่วทางการเงินนะครับพอเราอุดรูรั่วทางการเงินแล้วนะครับทำประกันสุขภาพแล้วทำประกันรถทำอะไรอย่างๆโอนความเสี่ยงสบายใจรูรั่วทางการเงินหายไปละ ก็มาเก็บออมนะครับอ่ะถ้ายังไม่มีลูกเกษียณอายุก็มาเลยจะต้องวางแผนเกษียณแล้วควรจะต้องมีแผนเกษียณเนี่ยกองทุนกี่สิบล้านดีถูกไหมนะครับแต่ถ้ามีลูกปุ๊บเอาละฉันจะต้องแบ่งเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกก็ต้องดึงออกจาก cash flow ก็คือรายรับรายจ่ายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล้วว่าถ้าวันนี้มีลูกแล้วรายจ่ายตัวหนึ่งที่ต้องมาอยู่ใน cash flow ก็คือตัวการศึกษาลูกแต่ถ้าวันนี้ไม่มีก็จัดวางแผนเกษียณไปเลยถูกไหมพอวางแผนเกษียณปุ๊บส่วนที่เหลือสำคัญละไปลงทุนละกันว่าจะเผื่อจะเงินจะเติบโตเพื่อเกษียณมากขึ้นนะครับและสุดท้ายบางทีเงินเหลือก็ไปทำวางแผนส่งต่อมรดกให้ลูกหลานตรงนี้ต่อไปนะครับงั้นพอเรามาโฟกัสเรื่องเกษียณปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็มาคุยกันแล้วเอ๊ะแล้วถ้าวางแผนเกษียณเนี่ย ฉันต้องการเกษียณอายุเท่าไหร่ดีนะครับคู่สมรสเราที่อายุอาจจะน้อยกว่าเราหรือไม่เท่ากับเราเกษียณอายุเท่าไหร่ดีควรจะพร้อมกันนะไม่ใช่ว่าฉันเกษียณก่อนเธอไม่ได้เนาะคือบางคนอายุไม่เท่ากันฉันเกษียณก่อนอย่างเงี้ยควรจะมองวางแผนเกษียณให้ควบคู่ให้ใกล้ๆกันนะครับเพื่อให้เราวันหนึ่งมีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกันในบั้นปลายได้นะครับพอเราวางแผนเกษียณรู้แล้วอายุที่ต้องเกษียณอายุ ก็มาดูแล้วจากวันนี้เรามีเวลาเหลือเท่าไหร่นะครับมีเวลาเหลืออีกสิบห้าปียี่สิบปีโอเคต้องเก็บออมเท่าไหร่นะครับเพื่อจะบรรลุเป้าหมายยี่สิบล้านสามสิบล้านที่เราตั้งไว้อันนี้ก็เป็น step ที่เราจะต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีลูกแน่นอนครับภาระของการที่มีลูกเนี่ยจะต้องแบ่งค่าเทอมลูกออกไปก่อนนะครับสำคัญตรงนี้เลยนะครับ
วิธีวางแผนเกษียณสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ที่คุณกิตแนะนำอย่างแรกเลยค่ะทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครอบครัวนะคะ อย่างที่สองคือต้องจัดการความเสี่ยงทั้งชีวิตสุขภาพทรัพย์สินต้องอุดรูรั่วทางการเงินเอาไว้ให้ดีค่ะ และสามคือต้องวางแผนเก็บออมลงทุนให้ถึงเป้าหมายเกษียณที่ตั้งใจเอาไว้ สำหรับครอบครัวไหนนะคะที่มีลูกก็ต้องเตรียมเงินไว้เพื่อเป้าหมายอนาคตของการศึกษาลูกด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ล่ะค่ะจะเกษียณอย่างมีความสุขได้ก็ต้องทำเป้าหมายเรื่องการศึกษาลูกให้สำเร็จซะก่อนเหมือนกับส่งลูกถึงฝั่งแล้วยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือคนที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยต้องมองเรื่องการเกษียณอย่างมีความสุขไปพร้อมๆกันด้วยมาถึงเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้นะคะนั่นก็คือจะวางแผนอนาคตการศึกษาของลูกยังไงดี เพราะนี่ก็คือเงินก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งเลยนะคะที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องเตรียมเอาไว้ค่ะ
ใครที่มีลูกนะครับหรือกำลังมีลูกเนาะสำคัญนะครับ จะต้องตั้งใจไว้เลยนะว่าลูกเราอยากจะไปเรียนเวไหนแนวไหนเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะครับการศึกษาลูกก็จะมีทั้งแบบธรรมดา อี พี Inter เนาะเนี่ยตรงนี้สำคัญนะครับแต่สำคัญสุดๆเลยคือกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับว่าพอทำบัญชีและรายจ่ายออกมาแล้วเนี่ย เขาจะมีเงินเหลือถูกไหมครับว่าเงินเหลือเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเงินเหลือมันเหมาะกับโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียน Inter อี พี ก็ไป match ตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นสำคัญคือเราดูกระเป๋าสตางค์ให้เหมาะสมก่อนนะครับพอเราเริ่มรู้แล้วว่าลูกเราเข้าโรงเรียนประมาณนี้เหมาะสมแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายค่าเทอมประมาณนี้นะครับเราไป survey ไว้ละ หน้าที่เราคือหาตังค์ถูกไหมนะครับแต่ระหว่างหาตังค์เนี่ยนะครับเราก็ต้องประเมินไปด้วยว่าโอเคค่าเทอมจากวันเนี้ย อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองไล่จนถึงป หก มหนึ่งมหกไล่ไปเรื่อยๆจนถึงปริญญาตรีเนี่ยโอ้โหมันยาวนานมากเนอะลูกคนหนึ่งกว่าจะเรียนจบก็ยี่สิบสองปีบางคนปริญญาโทยี่สิบสี่ปีใช่ไหมฮะมันมีเวลาเตรียมเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับระหว่างของการที่เรา ช่วงลูกเล็กๆเนี่ยควรจะทำบัญชีรายจ่ายให้เหมาะสมคือเงินเหลือปุ๊บอ่ะไปจ่ายค่าเทอมแต่ควรจะวางแผนเงินก้อนหนึ่งเก็บไปให้เขาด้วยวันหนึ่งที่ลูกเราจะเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยตอนนั้นต้องใช้เงินก้อนถูกไหมครับ ถ้าวันนี้เราลงทุนตั้งแต่ต้นนะครับเช่นเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องเรียนปริญญาตรีที่นี่ปริญญาโทที่นี่นะอ่ะการไว้กลมๆต้องมีห้าล้านตอนอายุสักยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับห้าล้านมีเวลาเตรียมยี่สิบปีอ่าถ้าเราหาผลตอบแทนกองทุนเฉลี่ยเฉลี่ยเนาะลงทุนกองทุนรวมกลางๆผลตอบแทนหุ้นเนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ return เนาะ ตีว่าถ้าเกิดเรากดที่เลขการเงินออกมาจะได้ตัวเลขประมาณปีละแสนสองเท่านั้นเองเดือนละหมื่นนะครับแสดงว่าถ้าเราออมเดือนละหมื่นเดือนละหมื่น ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆตลอดยี่สิบปีนะครับปีละแสนสองเนี่ย ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ออกมาปุ๊บจะได้ประมาณห้าล้านบาท เท่ากับว่าปีละแสนสองคูณยี่สิบปีจริงๆเราใช้เงินต้นแค่สองล้านสี่ สองล้านห้าเท่านั้นเอง นะครับแต่มันทบต้นการลงทุนตอนที่ลูกเราเรียนจบปริญญาตรีอุ้ยมีเงินออกมาห้าล้านก็เอาเป็นต้นทุนเรียนต่อปริญญาโท เรียนต่อเมืองนอกหรือจะเปิดธุรกิจให้เขาอันนี้ก็แนะนำนะครับนะอันนี้คือข้อดีนะครับแต่ ทำนองเดียวกันลูกเรามีเวลา ยี่สิบ ปีนะครับระหว่างทาง ความเสี่ยงของตัว คนส่งก็คือพ่อแม่ในวันนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกันก็ควรจะต้องปิดความเสี่ยงด้วย protection นะครับซึ่งแนะนำให้ต้องอาจจะต้องมองเรื่องทุนประกันเอาไว้ cover สัก ห้า ล้าน เจ็ด ล้าน สิบ ล้านแล้วแต่เรา ซึ่งเบี้ยประกันพวกนี้ไม่ได้แพงมากเพราะฉะนั้นระหว่างทางที่เราเก็บเงินให้ลูกไปเนี่ยเราก็ควรจะปิดความเสี่ยงเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็ทำแบบนี้ไปเพราะว่าระหว่างทางผมเองเกิดนอนหลับไปก่อนเสียชีวิตไปก่อนอย่างน้อยผมมีทุนการศึกษาก้อนหนึ่งให้กับลูกผมด้วย
คุณกิตยกตัวอย่างชัดเจนนะคะ เป็นเลขกลมๆ ห้า ล้านบาทค่ะสำหรับเป็นเงินก้อนให้ลูกได้เรียนต่อปริญญาตรี แล้วก็ปริญญาโท หรือไม่บางคนก็ตัดสินใจส่งลูกเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ซึ่งก็แสดงเห็นว่าถ้ามีระยะเวลาลงทุนสัก ยี่สิบ ปี หาผลตอบแทนเฉลี่ยได้ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เราต้อง ดี ซี เอ นะคะ หรือว่าลงทุนเฉลี่ยต่อเนื่องเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หรือคิดเป็นเงินต้นประมาณสัก สองล้านสี่แสนบาทนะคะ ดังนั้นส่วนที่เหลืออีก สองล้านหกแสนบาทนี่คือความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ การวางแผนเกษียณของคนมีครอบครัวค่อนข้างจะมีหลายเรื่องให้ต้องจัดการให้ดีนะคะ แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้การวางแผนเกษียณของคนมีครอบครัวสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จคุณกิตมีคำตอบเรื่องนี้มาฝากค่ะ
การที่เราจะวางแผนเกษียณของคนในครอบครัวสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยจริงๆส่วนตัวนะครับคิดว่าต่างกันที่ เป้าหมายนะครับว่าที่เราวางไว้เนี่ยมันชัดเจนเนี่ยเราชัดเจนมากพอไหมนะครับถ้าเราชัดเจนมากพอนะครับเราลงมือทำนะครับแต่การลงมือทำของเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวหรือไม่ success นะครับส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าพอลงมือทำลงมือทำปุ๊บมีการเปลี่ยนแผนนะครับอ้าวฉันดึงเงินตรงนี้ไปใช้ก่อนนะ คือวินัยการเงินเราเสียนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวของผมเองนะครับวิธีของผมเนี่ยค่อนข้างทำได้ง่ายแบ่งเงินไปเลยนะครับแผนเกษียณเนี่ยผมพูดง่ายๆเรานี้ก็ลงทุนใน ประกันสะสมทรัพย์ลดหย่อนภาษีได้นะครับประกันบำนาญลดหย่อนภาษีได้ด้วย อาร์ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ยลดหย่อนภาษีได้เพราะฉะนั้นสินค้าการเงินที่เป็นประเภทแบบนี้นะครับส่วนตัวข้อดีคือมันบังคับเก็บอยู่แล้วนะครับพอมันบังคับเก็บปุ๊บเราอ่ะไม่มีทางเลี่ยงเลยว่าเราจะไม่เก็บเพราะมันถูกบังคับทุกปีคือมันมีมาเตือนนะกองทุนต้องมาเตือนนะ อาร์ เอ็ม เอฟ เพราะมันลดหย่อนภาษีได้ด้วยพวกนี้นะครับมันก็กลายเป็นว่าเราแยกพอร์ตไปชัดเจนแล้วอย่างเงี้ยมันจะเตือนเราว่าเราจะไม่เบี้ยวแน่นอนในการที่เราจะเก็บเพื่อตัวเราเองส่วนหนึ่งเหลืออ่ะไปทำให้ลูกไปจ่ายค่าเทอมลูกเราสบายใจจ่ายอะไรก็เราสบายใจเพราะว่าเราไม่ละเลยเรื่องแผนเกษียณเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำคือแบ่งออกไปเลยนะครับว่าเกษียณอายุไปออมแบบไหนดีที่มันเหมาะกับเรานะอ่ะตรงนี้แยกไปเลยครับ คนที่มีครอบครัวนะครับจริงๆส่วนตัวผมมีครอบครัวนะก็ใครที่ฟังอยู่นะครับก็เหมือนเราเป็นพี่น้องกันเพื่อนๆกันเนาะก็มีลูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องมีลูกต้องเอ่อมีภาระรับผิดชอบครอบครัวเนี่ยจริงๆแน่นอนครับสำคัญคือตัวเราจะต้องมีเป้าหมายตัวเราอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนใครที่มีลูกคงต้องรักลูกเนาะก็ต้องทำให้ลูกเรามีการเรียนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำตรงนี้ดีแล้วนะครับก็ทำตามกระเป๋าสตางค์ของเราที่เราเหมาะนะครับแต่สำคัญคือเราอย่าลืมนะครับไปทุ่มให้ลูกจนหมดตัวเราไม่แบ่งให้ตัวเราเลยนี่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆครับใครที่มีครอบครัวต้องจัดการเงินแบ่งออกมาเลยลูกก็ส่วนลูกนะก็จ่ายไปตัวเราก็ต้องแบ่งเงินเป็นพอร์ตการเกษียณของเราถ้าเราแบ่งอย่างเงี้ยยังไงก็ success ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลัง มีครอบครัวกำลังมีลูกนะครับก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับผมเชื่อว่าจะ success ทางการเงินทั้งครอบครัวก็ดีเกษียณก็ดีแน่นอนครับ
สิ่งสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้การวางแผนเกษียณของคนที่มีครอบครัวแล้วสำเร็จได้ก็คือเป้าหมายที่วางเอาไว้ต้องชัดเจนแล้วก็ต้องยึดตามแผนอย่างมีวินัยด้วยนะคะซึ่งคุณกิตให้เคล็ดลับเอาไว้ก็คือเราเนี่ยต้องแบ่งเงินลงทุนให้ชัดเจนลงทุนในสินทรัพย์ที่บังคับเก็บนะคะอย่างเช่นประกันบำนาญหรือว่ากองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะแล้วก็ไปใช้ทีนู่นหลังเกษียณเลยเราจะได้ไม่เบี้ยวในการเก็บเงินไว้ให้กับตัวเองแถมยังได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีควบคู่กันไปอีกด้วย สุดท้ายค่ะสิ่งที่คุณกิตอยากฝากไว้ให้กับคนที่มีครอบครัวแล้วก็อยากเกษียณสุขนะคะนอกจากที่เราจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็อย่าลืมค่ะแบ่งเงินมาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยเกษียณให้ตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่ไปทุ่มทั้งหมดให้กับลูกเพียงอย่างเดียวพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเราต้องจัดสรรเงินแต่ละก้อนให้ชัดเจนตามเป้าหมายค่ะสุดท้ายนะคะขอเป็นกำลังใจค่ะให้กับทุกคนเลยที่มีครอบครัวแล้วก็อยากวางแผนเกษียณสุขนะคะเชื่อว่าถ้าตั้งเป้าหมายชัดมีวินัยอยู่กับแผนรับรองว่าท้ายที่สุดทุกคนจะเกษียณสุขได้แล้วก็มีความสุขกับคนในครอบครัวได้ด้วยละค่ะ